ตีห้าสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศการเลือกตั้งเมื่อวานนี้โดยเฉพาะจังหวัดตามแนวชายแดนหน่อย
ครับ
ว่าเป็นยังไงเพราะเชื่อว่าคนชายแดนเองมันก็หลายความรู้สึกอะเนาะ
อาใช่
ใช่
คือห่วงเรื่องสถานการณ์ก็ห่วงเลือกตั้งก็อยากจะออกมาใช้สิทธิ์
ใช่
อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็รีบมาเลือกตั้งเพราะว่าก็กลัวแล้วคือจริงๆมันมีข่าวลือออกมาก่อนหน้าแล้วเขาก็ลือก็บอกต่อกันบอกว่าแปดโมงอ่ะพอพอเราเปิดหีบแล้วเขมรจะเปิดเลยและชาวบ้านเขา
ว่า อ
อ๋อ
ก็บอกต่อต่อต่อ
า
เป็นข่าวลือที่ส่งต่อๆ
ต่อกัน เอ
อ
กัน
อชาวบ้านเขาก็เลยกลัวทีนี้บรรยากาศการเลือกตั้งในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะหมู่บ้านอย่างหมู่บ้านเสาธงชัยที่กันทรลักษ์ของศรีสะเกษเนี่ยชาวบ้านสองร้อยเก้าสิบกว่าหลังคาเรือนก็มาที่หน่วยเลือกตั้งก็มากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะหน่วยเลือกตั้งตรงนี้อยู่ที่ศาลาวัดเสาธงชัยคุณผู้ชมแหมมันก็ยังมีรอยจากการที่เขมรยิงเข้ามา
า
อืม
หลังคาศาลาเป็นรูพุนผนังโหว่คานเหล็กหักงอนี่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 เพราะอะไรอ่ะโดน บี เอ็ม ไง
อืม
จากฝั่งเขมรตั้งแต่รอบที่แล้วอ่ะบ้านในหมู่บ้านก็เสียหายไปกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หลังแล้วก็พังแบบพังราบเลยอ่ะหกหลังคุณผู้ชมก่อนจะเริ่มลงคะแนนเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยแล้วก็คนที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาก็ร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาติแสดงออกถึงพลังประชาธิปไตยดูช่วงนี้หน่อยนะคะนี่ค่ะพอร้องเพลงชาติจบโค้งคำนับเสร็จปั๊บชาวบ้านรีบต่อคิวเลยเข้าไปเข้าคูหาไปกากบาทไปลงคะแนนทุกคนก็พูดคล้ายๆกันค่ะสถานการณ์ชายแดนไม่ค่อยน่าไว้วางใจอ่ะแล้วพอมีข่าวการปะทะรอบสามรีบเลือกตั้งให้เสร็จก่อนดีกว่าจะได้กลับไปที่บ้านไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรหรือเปล่า
อืม
ทีนี้หนึ่งในคนที่เขาประสบภัยบ้านเขาอ่ะโดนโดน
ก็มาทำเองหรือว่าคือจังไดบุเนี่ย
จากฝั่งบีเอ็มมาถล่มจนพังอะค่ะ
ก็บ่ฮู้นำ
ครับ
นี่คุณลุงทวีชนสวัสดิ์เนี่ยนะคะก็
เขาสิ
คุณลุงทวีชมสวัสดิ์ก็บอกบอกว่าหลังจากที่มาทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรีบมาก่อนไอ้เรื่องความเดือดร้อนส่วนตัวเนี่ยตอนนี้รื้อถอนบ้านที่พังออกไปแล้วต้องควักกระเป๋าเองไปหมื่นกว่าบาท
เฮ็ด เองนี่ล่ะ คิดว่า บ้านมันพังเองก็ฮู้เอาเอง กันเอง
ครับ
จ้างมาถมที่ดินเตรียมพื้นที่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนจากหน่วยงานเลย
ก็บ่หลาย ของผมบ้านของผมอยู่ทางในเด้บ่แม่นบ้านหลังหม่องไฟไหม้เด้
จะมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้ได้เมื่อไหร่อยากฝากความหวังผ่านบัตรเลือกตั้งที่กากบาทไปวันนี้นี่แหละ
อยู่ทางในหม่อง แยก
ไปให้ถึงรัฐบาลชุดใหม่
ก็ถม
เร่งมาเยียวยาประชาชนที่อยู่ชายแดนที่เขาได้รับผลกระทบหน่อยนะคะ
มันถมมาตั้งแต่ใดแล้ว เอาดินมาลงอยู่หั่นมัน
ครับ ยังอยู่ที่อีสานนะคุณผู้ชมแต่เป็นที่ขอนแก่นครับเมื่อวานนี้ก็เป็นดราม่าเล็กน้อยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเพราะว่า
เออยังไง
คือไอ้รายชื่อของคนที่มีสิทธิ์จะเลือกตั้งเนี่ย
ๆครับ
ค่ะ
ชาวบ้านเขาอยากจะไปดูกันปรากฏว่ามันหายไป
อ่า
มันหายไปชาวบ้านก็ตกใจเฮ้ยมันมีอะไรตุตุหรือเปล่าเออมันมีอะไรน่าเคลือบแคลงสงสัยหรือเปล่าโดยเป็นที่หน่วยเลือกตั้งที่สองเขตเลือกตั้งที่สี่ครับตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
อ๋อ อา ๆ
คือก่อนจะเปิดหีบแค่หนึ่งวันเนี่ยปรากฏว่าชาวบ้านเขาไปเจอว่าบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มันควรจะอยู่ตรงบอร์ดตรงนั้นน่ะที่เป็นกระดานประกาศอยู่ณศาลาประชาคมบ้านประชานิมิตรเนี่ยอันตรธานหายไป เหลือเป็นบอร์ดว่างเปล่าครับ ชาวบ้านเขาก็วิตกกังวลกัน
ใช้มือกันเด้อข้างหลัง
แล้วก็พากันส่งข่าวในโซเชียลกันส่งในในไลน์แบบนี้บอกเฮ้ยเฮ้ยทำไมรายชื่อฉันมันหายไปแล้วเนี่ยร้อนถึงผู้ใหญ่บ้านประชานิมิตรหมู่สิบเอ็ดครับท่านผู้ใหญ่บ้านหญิงนะกัลยารัตน์ออกมาสยบดราม่าชี้แจงว่าบัญชีรายชื่อนั้นน่ะ
หมายความว่ามันร่วงออกจากไอ้ ออกจากบอร์ด
ไม่ได้มีใครขโมยหรือว่าหายไปอย่างที่ใครเข้าใจนะ แต่ตัวเอกสารมันหลุด หลุดจากบอร์ดลงไปกองอยู่ด้านล่าง ประกอบกับสถานที่จัดหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดโล่งใช่ไม่ได้มีการปิดอะไรมิดชิด
ก็แสดงก็แสดงว่า
และที่ผ่านมาก็เคยมีประวัติมีคนเข้ามาลักทรัพย์สินทางราชการไป
มีคนเฮ็ดหลุด
ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมสายไฟเอ่ยก๊อกน้ำหลอดไฟเนี่ยเนี่ยมันหายจากตรงนี้ไป ท่านผู้ใหญ่บ้านประชานิมิตรก็เลยบอกว่าก็เลยต้องเก็บเอาไว้ครับเก็บไอ้บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งเอาไว้เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะหายอีกแล้วพอเช้ามืดมาก่อนเวลาเปิดหีบเลือกตั้งก็ได้เอาบัญชีรายชื่อทั้งหมดกลับมาติดที่บอร์ดเรียบร้อยแล้วครับ
มันหลุดค่ะมันหลุด
ออกจากบอร์ด ออกจากบอร์ด
แม่นค่ะ
อ่าแล้วแล้ว
วันนี้เขาก็เลยมาติดอีกอะเพราะว่าพื้นที่มันบ่มิดชิดเป็นบ่ล่ะ
เนี่ย
คือพื้นที่ศาลามันไม่มิดชิดแต่เราเตรียมการไว้หมดแล้วตอนเช้าก่อนเลือกตั้งนี่ยังไงก็เสร็จทัน
อืม
ค่ะ
ก็แสดงก็แสดงว่า
ไม่ได้หาย
มีคนเฮ็ดหลุด
เมื่อวานหมูหนูมามันตกเตะเสอยู่ข้างล่าง
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงล่ะ
หมายความว่ามันร่วงออกจากไอ้
เอ่อที่ท่านผู้ใหญ่บ้านประชานิมิตรท่านชี้แจงนะคุณผู้ชม
แล้ว
หลังเกิดเรื่องก็ได้ทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่มารอใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อวานครับแล้วก็ยืนยันว่ากระบวนการทุกอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็มีการจัดการเลือกตั้งต่อไปอย่างไร้ปัญหาซึ่งขอนแก่นเขตสี่เนี่ยคุณผู้ชมเขตเลือกตั้งที่สี่เนี่ยนะ เป็นผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยคุณรุ่งโรจน์เย็นสบายนะครับที่ ถ้าดูนะตอนนี้ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก็เป็นผู้ชนะในเขตนี้นะครับ
บุรีรัมย์
อืม
เมืองสีน้ำเงิน
ค่ะ
อืม
นะครับเมืองสีน้ำเงินแล้วก็พาจังหวัดติดติดกันสีน้ำเงินไปด้วย
อืม
นะ ดอม
ครับ
อยากจะเป็นเขยบุรีรัมย์ไหม สนใจไหม
โอ
เพ้ราะว่าบุรีรัมย์ มีสส หญิงที่อายุน้อยที่สุดอายุยี่สิบห้าเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
หลานสาวคุณเนวินดอมสนใจไหม่อ่าสนใจจะเป็นเขยเขยบุรีรัมย์ไหม
อาใช น้องพลอยใช่ไหม?
อ่านะครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้ฮะ กกต.ครับคุณผู้ชมฮะรายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าภูมิใจไทยครับภูมิใจไทยนะครับชนะสิบเขตเลยครับในจำนวนนี้มีพื้นที่น่าสนใจคือเขตสองอ่าคุณพลอยนั่นแหละใช่ไหมน้ำแข็งนางสาวณัฐธิดาเล็กอุดากรหลานสาวของนายเนวินชิดชอบนะครับนี่ฮะท่านนี้ครับ
ครับ
คุณพลอยเนี่ยเป็นสสสมัยแรกเลยนะอายุยี่สิบห้าเองยี่สิบห้าเองแม้นะครับหรือแม้แต่เขตเจ็ดเขตเจ็ดใครอ่ะนายพรชัยศรีสุริยันโยธินที่เอาชนะอดีตผู้สมัครสสนะครับจากเพื่อไทยนะครับได้แบบฉิวเฉียดมารอบนี้คะแนนทิ้งห่างขาดลอยเลยครับส่วนเขตอื่นๆนะครับนายโสพลซาลัมชนะที่เขตห้าเลี้ยงพาหลานชายในศักดิ์ซาลัมลงเขตหกนะครับเข้าสภากันทั้งคู่ส่วนผลการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับแบบนอกเขตทั้งในประเทศและต่างประเทศมีรายงานว่าบัตรลงคะแนนส่งมายังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับประมาณ แปดพัน ใบประมาณนะประมาณปรากฏว่าเกินห้าสิบครับลงคะแนนให้พรรคประชาชน
อืม
ทั้งแบบเขตและแบบบัญชีรายชื่อแต่ก็ไม่เพียงพอจะพลิกคะแนนได้ครับไปดูจังหวัดติดกันครับจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมฮะจังหวัดสุรินทร์ครับมีสสนะครับแปดเก้าอี้ถ้าย้อนไปปีหกหกภูมิใจไทยเอาไปห้าเพื่อไทยเอาไปสามแต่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 สุรินทร์เป็นสีน้ำเงินไปแล้วครับนะครับปีนี้หกเก้านะครับภูมิใจไทยนะครับได้แปดเขตเลยนะนี่แหละครับก็ก็เป็นบุรีรัมย์นะครับนะครับและสุรินทร์ครับที่สีน้ำเงินครับ